ครับ สวัสดีครับ นี่ครับเป็นงานก่อกำแพงหินเรียงนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเสาหินนะครับ อันนี้ก็ที่ชักนอกพัทยานะครับ เข้าจากสุขุมวิทมานะครับ สุขุมวิทครับ ซอยชัยพฤกษ์สองนะครับ ครับ เลยสนามกีฬามาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ก่อนถึงวัดชักนอก ห้าร้อย เมตรนะครับ ฝั่งขวามือเป็นหินขาวเทานะครับ อันนี้ก็อัปเดตให้ดูนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันนี้ก็อัปเดตให้ดู ยี่สิบห้า เดือนเก้านะครับ ในความคืบหน้าในแต่ละวันนะครับ คืออันนี้ก็จะเน้นความสวยงามนะ แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือจะต้องเนียบนะครับ เป็นงานที่เนียบนะครับ อันนี้ความยาวที่ ร้อย เมตรนะครับ ก็จะยาวไปสุดกำแพงนะครับ เลยบ้านหลังคาแดงนี้ไปนะครับ แนวรั้วตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าของบ้านนะครับ เข้าตรวจ เริ่มเข้าตรวจงานนะครับ เย็นๆนะครับ ก็ตรวจงานนะครับ ดู ดูผลงานนะครับ ที่ทีมงานช่างนุได้ทำไว้ครับ แต่ละวันนะครับ เจ้าของบ้านก็บอกสวยมากชอบครับ ถูกใจมากครับ เจ้าของบ้านเน้นหินตัวนี้เลยนะชอบนะครับ ความสวย ความสะอาดตานะครับ เน้นเลยหินขาวเทาตัวนี้นะครับ พอในเส้นแถบนี้นะครับ เส้นชัยพฤกษ์สองนี้ก็ข้างทางยังไม่มีบ้านไหนที่ทำหินตัวนี้เลยนะครับ ก็ทางเจ้าของที่บ้านแปลงนี้ก็จัดก่อนเลยนะครับ ก็มีหินทาวเวอร์ทีนะครับ เพื่อเป็นป้ายนะครับ ทางเข้าบ้านนะครับ เป็นป้ายนะครับ ติดบ้านเลขที่นะครับ ตรงติดกระทางเข้าบ้านติดกระเสานะครับ ความกว้างของประตูก็อยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ นะครับ เจ้าของบ้านนะครับ วันนี้ลูกชายเจ้าของบ้านนะครับ ก็ชอบครับ ความสวยเกินร้อยครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ไว้ใจทีมงานช่างนุนะครับ ให้มาทำงานกำแพงหินในครั้งนี้นะครับ ครับก็จะอยู่ติดริมถนนเลยนะครับ เส้น สนามกีฬาในร่มเมืองพัทยานะครับเลยสนามกีฬาห้าร้อยเมตรฝ่ามือนะครับบ้าน พี่หนุ่มชักนอกนะครับหรือคุณบ้านคุณป้าป้าปานะครับชักนอกครับคนพื้นที่เลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นหินทวทีนหินครีมนะครับ อันนี้ครับคราบน้ำเหลืองก็ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับถ้าล้างแล้วก็จะหินก็จะสวยนะครับ ก็จะใสขึ้นความสะอาดก็จะขาวใสขึ้นนะครับ ครับบ้านแรกในแถบนี้นะครับที่ทำหินตัวนี้นะครับขาวเทานะครับ นะทวทีนนะครับ ที่ติดกับข้างทางนะครับบ้านแรกเลยนะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยาครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ รับงานหินทุกรูปแบบนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับงานหินทุกรูปแบบนะครับโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ ก็จะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับจนฝางานจะเสร็จนะครับ ประตูกว้างห้าเมตรนะครับประตูเล็กกว้างที่เมตรห้าสิบนะครับอันนี้ เสาใหญ่สามต้นนะครับหน้าห้าสิบนะครับเสาเล็กอยู่หน้าสี่สิบเซนนะครับ ความสูงนะครับของเสาเล็กก็จากหลังเขื่อนขึ้นไปเมตรยี่แต่มีบัวด้วยนะครับบัวอีกก็อยู่ประมาณสองเมตร ยี่สิบเซนนะครับ แถบนี้นะครับ แถบ นี้ก็จะอยู่ประมาณสองเมตรสี่สิบเซนนะครับแถบนี้นะครับเสาแถบนี้ก็จะอยู่ที่สองเมตรสี่สิบนะครับ ครับอยากได้ งานสวยๆฝีมือดีๆนะครับงานเนียบๆสวยๆความสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแรงแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่าลืมทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้านะครับ ครับขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ